ครับวันที่ 25 กรกฎาคม 2563 ครับ วันนี้ลุงมานพใส่ชุดกันฝนนะฮะนี่คือชุดกันฝน ฝนตกเปียกเปียกนะฮะมา สำรวจป่าบลูเบอร์รี่แล้วก็ เก็บเห็ดด้วยไปในตัวนะฮะ ฝนตกทั้งวันพยากรณ์อากาศบอกฝนตกทั้งวันเดี๋ยวสักตอนเที่ยงก็จะมีฟ้าร้องฟ้าผ่าเราต้องระวังนะเพราะว่าตอนนี้มาดู ป่าตอนที่ฝนมันยังรินๆพรำๆเบาๆนะแต่ก็พอเปียกนะ เสื้อกันฝนเปียก ผลงานเก็บเห็ด ก็เพื่อที่จะเอาไปกินนะฮะไปกิน ไม่ได้ขายนะเห็ดไม่ได้ขายแต่เรามาสำรวจป่าบลูเบอร์รี่ไปในตัว ในเส้นทางป่านะเดิน เส้นทางข้างหลังนู้นนะไปไกลๆข้างในนู้นนะครับ ก็ เป็นวันหยุดวันเสาร์ อากาศก็อย่างนี้ ขมุกขมัว อุปกรณ์เก็บเห็ดก็มีถัง แดงๆนะฮะ ถังประมาณ20กว่าลิตรนะฮะ ถังใส่ซอสมะเขือเทศที่เก็บบลูเบอร์รี่นั่นนะสีแดงๆ ก็ปนัด หิ้วปนัดมาด้วยติดรถ เราก็คอยเก็บ คอย ปาดช่วยปาดเพราะปนัด เป็นผู้ที่รอบรู้เรื่องเห็ดมากพอสมควร เห็ดที่เรากินประจำนะฮะ แล้วเมืองนี้มีเห็ดไม่หลายชนิดเท่าไหร่ ก็จะมีพวกเห็ดขาใหญ่ๆ ดูเห็ดดอกนี้เนี่ย เป็นแฝด ขึ้นมาโคนใหญ่ๆมากเลยแล้วก็แฝดนะเด็ก แล้วดอกมันก็มาติดกันเลย กลายจนผสานเป็นดอกเดียวจะเห็นนะ เห็ดความสมบูรณ์ฝนตกอย่างนี้ ชื่อภาษาฟินคือเฮรากุตาติ คือเป็นเบอร์หนึ่ง number one เลยหมายเลขหนึ่งเห็ดหมายเลขหนึ่งที่นิยมมากที่สุดในฟินแลนด์ แล้วมาดูกันว่าที่ไปเดินเก็บมา สักครู่เนี้ย เป็นยังไงบ้างนะนี่คือ ครับช่วงกลางวันสายๆก็มาเดินเก็บเห็ดกัน เพื่อเอาไปทำอาหารกิน นี่เห็ดแก่แล้ว เนี่ยนี่ดอกหนึ่ง อุปกรณ์ พร้อมนะอุปกรณ์เก็บเห็ด ปาดนะเราปาดให้เหลือโคนเก่าทิ้งไว้ นะเพื่อที่ให้เขาขึ้นใหม่ในปีหน้าเพื่อให้มีสปอร์ขึ้นนะ อย่าถอนนะเก็บเห็ด ให้เหลือ เอาที่โคนที่เรากินได้ ครับดอกใหญ่นะ นี่ดอก นะครับเห็ด ภาษาฟินเรียกเฮรกุตาตีนะฮะ ไปเลือกเอานะอาจจะแก่บ้าง เพราะ ไม่ได้มา ช้าไปนิดหน่อย นะครับ หาเก็บเห็ด ครับ เพื่อการดำรงชีพดำรงชีวิตอยู่ได้ ลองปาดดูด้วยดอกนี้มัน แก่ไปไหม แก่ไปนะเราก็หมกทิ้งไว้ก็ขึ้นใหม่นะ อันนี้แก่ ก็เห็ดอีกชนิดหนึ่งนะ ดอกเล็กแต่ว่า กินดอกเล็กดีสดดี ก็เรียกเห็ดขาลาย ครับ เอาไปเลือกๆดอกนี้นะครับดอกนี้ก็ใหญ่นะ โอ้ยหามุมตัดหาขาก่อน ปาดตึ๊บ ค่อนข้างแก่ มาช้าไป พอที่จะ เลือก เอาไว้กินได้นะส่วนไหนกินได้ก็กินนะ ดูต่อไป หาเห็ดไปกินนะครับพอกินได้ก็กินนะ เลือกเอาส่วนที่กินได้นะครับ ที่เก็บมาได้นะครับ สวยๆนะเห็ด เอาไปกินนะครับนี่คือวิถีชีวิตครับในอากาศก็เป็นอย่างนี้นะฝนตก หมอก ฝนตกตลอด ฝนตกเลยไม่เก็บบลูเบอร์รี่นะครับตอนนี้มาสำรวจมาเก็บเห็ดแล้วก็ได้เห็ด มาถังที่สองถังแรกเอาวางไว้ ข้างทางเดี๋ยวเดินกลับไปเอา ทางกลับไปรถ ก็ ในเห็ดเนี่ยสารพัดเห็ดได้หลายเห็ดเอาไปแยกทำ แล้วก็บลูเบอร์รี่ สุกพร้อมที่จะให้เก็บได้แล้วแต่ว่าฝนตกแฉะๆเราไม่เก็บนะฮะ ลูกค้าก็บอกว่าถ้าแฉะไม่เอานะ ไม่ต้องรีบเก็บไม่รีบ ลูกค้าบอกไม่รีบร้อนนะลูกค้าทุกคน เข้าใจ อากาศไม่ดี เขาไม่อยากให้เราเข้าป่ากลัวเราเป็นหวัดเป็นไข้แล้วก็ ไม่สบายขึ้นมาแล้วก็ การเก็บผลไม้มันก็ต้องหยุดชะงักไป ที่สำคัญก็เราทำความสะอาดถ้าเราเป็นหวัดเรามีน้ำมูกมีอะไรก็อาจจะไปแพร่เชื้อหวัด ติด <laughs> ผลไม้ไปส่งลูกค้า ไม่ดีทั้งนั้นนะ นี่นะบลูเบอร์รี่นะครับ ฝนในป่า ออกโล่งเขาตัดไม้ ไป2 ปีที่2แล้ว นะครับ ช่วงเดินกันสำรวจผลไม้ไปก็เจอเห็ดแล้วครับ ลุงนพทำงี้นะฮะเพราะว่า ไม่ใช่มือโปรทำหาโคนแบบเปิดโคน คือจะไม่ถอนนะฮะไม่ใช่วิธีถอนปาดเอาแค่ตรงที่ เหนือพื้นดินเหนือที่เขาเป็นสีดำ นะฮะแล้วก็ได้ เห็ดมากินแล้วก็เอา ซากของเขาไว้ให้อยู่ฝังดินเหมือนเดิมนะอย่างนี้นะฮะ หมกไว้ แล้วอีกไม่นานก็จะเกิดขึ้นมาใหม่ ตอนนี้เราก็
เห็ดดอกใหญ่ๆ
เริ่มเดินทางกลับ หาเห็ดได้มาพอสมควรนะนี่ถังที่ตั้งรอไว้ นี่ฮะ รวบรวมแล้ว ได้2 ถังนะ อันนี้คืออุปกรณ์เก็บเห็ดนะมีดมีแปรงปัด เดี๋ยวไม่ค่อยได้ปัดเท่าไหร่แล้วฝนตกเอาไปทำความสะอาดที่บ้าน เดี๋ยวปนัดทำ นะฮะนี่ก็สำรวจบลูเบอร์รี่ แล้วก็ เก็บเห็ดไปในตัวเพราะว่าฝนตก มาหลายวันแล้วเห็ดที่มันเกิดขึ้นจนแก่แล้วจนเน่าแล้วก็มีนะเราไม่มีเวลามา 2-3 วันก่อน ถึงโรงผักแล้ว ยังไม่สุก โอเค พริกแดงนะ โอ้ฝนตก อันนี้ก็ลูกหนึ่ง สุก กำลังจะสุก เนี่ย ยังขาวอยู่ ด้านหลังมี องุ่นก็ยังไม่สุก มะเขือเทศโทมาโต้ ดูพริกตัวนี้ดกมากเลยเนี่ย ไม่ได้ดูสตรอเบอรี่ข้างนอก มีสุกไหม มีบ้าง ก็ต้อง ไปเก็บราสเบอร์รี่ก็ยังไม่ได้ฝนตก ฝนตกนะครับ แต่ต้องรอฝนหยุด แฉะเกินไป แฉะเกินกว่าที่เก็บโอเค ปิดท้ายคลิป ขอบคุณครับ